มา เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเล่นนะครับ Unfathomable นะครับ Unfathomable โดยจะให้พี่บาสกับพี่คุณที่นั่งข้างๆกันพอดี
ครับ
พี่คุณ
<laughs> ก็เดี๋ยวมีปูนด้วยแล้วก็มีแม็กนะครับ
ช่วยกันช่วยกัน
เพราะเราเล่นไปแล้ว แล้วก็บางคนเล่นเกิน ผมเล่นแค่กระดานเดียว แต่ว่าพวกคุณเล่นกันเกิน 2-3 กระดานแล้วปะ
ใช่
สองระดับ
อ่ะ
สามแล้วปะ
แต่ถามว่าเล่นเมื่อไหร่ นั่นแหละครับ
นานมาแล้ว
สักพักหนึ่งอ่ะ
อย่าถามเลย
โอเคมาเริ่มที่ธีมของเกมก่อนมันเป็นยังไงครับเกมนี้
ธีมของเกมก็คือเราเป็นผู้โดยสารเรือ SS Atlantica นะครับก็เราไม่รู้ว่าฝั่งไหนของยุโรปแต่เราพูดว่าจากยุโรปแล่นมาที่มิสซิสซิปปีมาแล่นมาที่บอสตัน
อือฮึ
ไป
อ่าฮะ
แมสซาชูเซตส์
บอสตัน
แล้วก็ในระหว่างที่แล่นมาเนี่ย ช่วงระหว่างทางเราเจอเงาใหญ่ๆใต้เรือ แล้วเงานั้นหายไปพอหลังจากที่ผ่านไปคืนนั้นน่ะทุกคนในเรือเริ่มมีความฝันแปลกๆแล้วพอตื่นขึ้นมาเนี่ยมีศพ
อืม อืม อ่า
มีคนถูกฆาตกรรมแล้วศพเนี่ยอยู่ตรง อยู่ในเรือแล้วก็มี
ใน เรือเนาะ
หนังสือของลัทธิอยู่
หนังสือ ครับ
โอเค
แล้วก็มีแท่นบูชาอยู่ใกล้ๆคืนของเราอ่ะจะเริ่มต้นจากนั้นเราจะเริ่มหาสาเหตุว่าเรือเกิดอะไรขึ้นกับเรือแล้วก็เราอ่ะต้องพาเรือของ SS Atlantica เนี่ยไปที่บอสตันให้เร็วที่สุด
อืมโอเคเล่นได้3 ถึง 6 คน
3 ถึง 6 คน
มันเรียกว่าแนวอะไรพี่คุณ
นั่น
มันคือ social deduction ด้วยแล้วก็เป็น thematic
ธีม มันเป็น social thematic ใช่ใช่
อือฮึแล้วก็เป็นแบบว่าเหมือน action movement
แอคชั่นด้วยเพราะเราต้องฆ่าตัวสัตว์ประหลาดหรือเราต้องป้องกันเรือแล้วก็ช่วยผู้โดยสารอื่นๆที่แบบเดินตะเกียกตะกายในเรือเนี่ยครับแล้วก็
อ่า
พยายามแบบแล่นเรือให้เร็วที่สุดมีการไล่เวทมีการยิงปืน
โอเค
action เต็มที่มีใช้ item ด้วย
มา
เพิ่งนึกออกเรื่องสำคัญคือว่า <coughs> จุดเด่นของเกมนี้คือว่ามันเป็นเกมที่ re-implement มาจากเกมไอ้นี่ Battlestar Galactica
อ่า
ซึ่งเป็นเกมชื่อดังมากสำหรับแนวเนี้ยเป็นเบอร์ top ใน BoardGameGeek เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวมาที่การ set up เลย ยังไงบ้างนี่เราเล่นกัน5คนกลางบอร์ดปุ๊บอะไรลงยังไงบ้างครับ
กางบอร์ดเสร็จปุ๊บตอนแรกก็ปรับสถานะเรือให้มันแบบตามที่เขาบอกอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ 8 ใช่ครับแล้วหลังจาก
เบอร์ 8
โอเค
นั้นก็ความสนุกของเราก็คือเลือกตัวละคร
อ่าฮะ
ก็จะมีตัวละครแบบหลายตัวก็จะมีกัปตัน
อ่าฮะ
มีพวกครูคณิตศาสตร์อะไรพวกแต่ถ้าหลักๆคมคือแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถต่างกันแล้วก็
อือฮึ
item เริ่มต้นของแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันแล้วก็จุดเริ่มต้นของแต่ละตัวก็จะต่างกันเช่นกัน
อืม
แล้วก็มีความสำคัญต่างกันบางตัวก็แบบทำให้เรือแล่นได้เร็วขึ้นบางตัวก็คือแบบฆ่าปีศาจใน turn หนึ่งเนี่ยได้หลายๆตัวนะ
อือฮึ
ใช่ใช่
หรือบาง
โอเค
รวมถึงภูมิหลังเขาด้วยครับเขามาแบบ
ใช่มีภูมิเขามีเนื้อเรื่องของเขาด้วยว่ามาจากไหนอะไรพวกนี้
อ่า โอเคเพราะ
และที่สำคัญคือมี status ของเขาอย่างเช่นมีอะไรนะแป๊บนึงนะมี influence
มีค่า status
2 3 เนี่ยมีค่า status influence 3แล้วก็มี will 2เราก็จะจั่วค่า status ตามเนี่ยครับ เวลาเริ่ม
เราจะจั่วการ์ด
ใช่จั่ว
อันนี้ก็เป็นกองของแต่ละ status ก็มาวางปั๊บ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 
ใช่ ใช่อย่าง influence เนี่ยจะเป็นรูปจับมือนะเราก็ต้องจ่ายจั่วเนี่ย3แล้วก็ will ก็เป็น
อืม
ครับ
2 will ก็จะเป็นรูปสมอง
ใช่
โอเค
ซึ่งการ์ดพวกนี้จะเอาไปทำอะไรครับ
อ่า
การพวกนี้ก็คือมีใช้ความสามารถได้ อาจจะแบบใช้เลือกการ์ดบางอย่างได้ หรือว่าเลือกโจมตีสัตว์ปีศาจก็ได้พวกนี้
อือฮึ
หรือแม้แต่เปลี่ยนพลิกสถานการณ์ก็ได้ แล้วอันที่สำคัญที่สุดก็คือ ระหว่างจบ turn ของผู้เล่นเนี่ยเขาจะมี solve ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง การ์ดพวกนี้จะมีแต้มอยู่เดี๋ยวผมเปิดหนังสือนะ
อือฮึ
จะมีแต้มอยู่เนี่ยแต้มเนี่ยจะช่วย solve ได้ว่าเหตุการณ์นั้นจะ solve จะ
จะต้องใช้การ์ดเบอร์ไหนสีไหน
สำเร็จหรือเปล่าใช่บางเหตุการณ์ใช้17 20ทุกผู้เล่นรอบวงต้องลง
โอเค
มาช่วยกันแก้ปัญหา
แล้วทีเนี้ยผู้เล่นรอบวงอ่ะเขาจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้แค่มีสถานะที่ว่าเขาอ่ะเป็นคนหรือว่าเป็นไฮบริด
อ่านี่อันนี้คือการ์ด role
ครับ
ใช่ไหมหลังจากที่เราเอา
ใช่
character แล้วเราไม่สนใจว่า character เป็นอะไรเราก็ต้องสุ่ม role อยู่ดีเ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พราะว่ากัปตันอาจจะเป็นไฮบริดเองก็ได้
อืม
หรือว่าคนอื่นอาจจะเป็นไฮบริดก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ไฮบริดสามารถเป็นทุกคนไฮบริดคือไฮ human ก็คือ human นะไฮบริดคือลูกสมุนของพวกนี้ครับ
อ่าโอเค
ครับเกมจะแพ้เมื่อตอนไหนครับ
เออชนะแพ้กันยังไง
อ่า
เกมจะแพ้ก็ต่อเมื่อสถานะของเรือ
อันใดอันหนึ่งเหลือศูนย์
ศูนย์อันใดหนึ่งหรือศูนย์หรือว่าเรือพังเกิน6หรือ7นะ
มันจะมีเรือพังได้ด้วย
จะมีเรือพังถ้าเรือพังหมดห้องพัง
ใช่ เรือพังหมดครับ
ก็คือแพ้
อืม
ใช่
หรือของพวกนี้มันหมดก็แพ้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็คือ
คนตายได้ไหม
คนตายได้อันนี้มีคนอันนี้คือคนผู้โดยสารนะอันนี้คือผู้โดยสาร
อ่า ผู้โดยสารครับใช่
อ่าฮะ
อันนี้คือ ขวัญกำลังใจอิสระอะไรนะนั่นแหละขวัญกำลังใจนั่นแหละ
sanity sanity อะไรอะไรสักอย่าง
นั่นแหละอันนี้คือ
อาหาร food ส่วนนี้เป็นอันนี้
น้ำมันเอ๊ะหรืออาหาร น้ำมัน
เออเป็น fuel
เวล
เป็น coal
ใช่โอ้โห
สามเดือนแล้วก็ทีนี้เราชนะเหรอครับชนะยังไงดี
ชนะก็คือเราแล่นเรือไปถึงจุดนะครับนี่คือเรือนะ
อะไรว่าใช่
เอ้ยแป๊บนึงนะสลับ
อ่า อ่า
นี่คือเรือเรานั่งไป
ครับผม
อ่า
ถึงตรงเนี้ย2 ครั้งใช่ไหม
ถึงหนึ่งครั้งปุ๊บเราจะ
เราเปิดการ์ด
จั่วสอง
เปิดการ์ดมาต้องในเลขรวมกัน
ผลรวมของการ์ด Direction นะครับให้ครบ12นะครับ
12
นี่คือการเป็นรูปการเดินทางเนาะ
พอครบ 12เสร็จปุ๊บเราต้องแล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อเทียบท่าเรือไปที่บอสตันแล้วถึงจบแล้ว
ก็คือ ต้องมาคือเอามาถึงปุ๊บปุ๊บแล้วก็จั่วมากัปตันจะเป็นคนเลือกการ์ดมา
จบ ใช่
ถ้าเราก็ถึงรอบหนึ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บจั่วมาอีก
อืม จอสองเรื่องหนึ่งเหรอ
ใช่จุดสองเรื่องหนึ่ง
อ๋อเฉพาะกัปตันถ้ามีกัปตัน
กัปตันเท่านั้นที่เราเชื่อใจ
เฉพาะ คนนี้ครับ
ที่มีกัปตันที่เราเชื่อใจ
อ๋อแล้วถ้ากัปตันเป็นไฮบริด
เขาก็จะเลือกใบที่มันเลขน้อยหรือเปล่า
ก็เลือกตัวใช่
อ่า
หรือไหมไม่รู้
โอเค
หรืออาจจะ
นะครับ
โอเค
เลือกแบบที่แบบมันฟังดูแย่
เอฟเฟกต์แรง
ใช่
ที่สุด
โอเค
สรุปก็คือว่าจะต้องให้ถึง12นะครับยังไงก็ได้ให้ถึง12ถึงเสร็จปุ๊บไอเนี้ยจะต้องวนมาถึงอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ถ้าเราถึงปุ๊บเราเช็คดูว่ามี12หรือว่าคนชนะ
อ่า
บอสตันเล่นไม่จบเล่นไม่ช้าครับบอสตันแค่หน้าปากซอย4 ชั่วโมง
<laughs> โอเค
ถึงไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อันนั้นคือวิธีชนะส่วนวิธี
ถึงอีกเรื่องนึง
อันนี้บอสตันหรือพัทยา
แพ้ วิธีแพ้ก็จะมีหลายแบบชนะก็คือต้องเรือไปถึงเท่านั้นแต่แพ้ก็คือแบบอาหารหมด
ใช่ครับ
1 ใน 4นี้หมดกับ
เรือ
เรือเจ๊ง
เรือโดน 5 damage
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าตัวสัตว์ประหลาดทั้งหมดอะไม่มีเติมแล้วคือมันจะมาเรื่อยๆ
อ่าฮะ เหมือนซอมบี้ไซอารมณ์แบบไม่มีให้เติมแม่งมาเออ
ใช่แล้วถ้าเติมไม่ได้ เขาก็แพ้เลยเราโดนลุมโดนหอด
โอเค ก็ต้องแบบจะปล่อยเบอร์ไม่ได้เดินผ่านมันเล่นๆไม่ได้ก็ต้องพยายามกำจัดมันด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอเคทีนี้มาดูที่ พอตัวละครเราแจกหมดใช่ไหมเราต้องแจกอะไรอีกบ้างครับเมื่อกี้มันมีต
แจกค่า status ตัวละครครับ
ัว item ค่า status ใช่ไหมได้การ์ดตามนั้นแล้วก็จะมีตัวของ player aid
ครับ
ตรงนี้player aid บอกอะไรบ้างครับ
ดูอันนี้ก่อนเลย
ฟังก์ชันของห้อง
เอาพี่ก่อนเหรอไม่ใช่ character ก่อนไหมลืมบอก
Character ก่อนก็ได้
ตรงนี้ครับ character จะบอกว่าคุณจะได้ item ส่วนตัวของคุณเป็นอะไร
อ่าฮะ
แล้วก็จะบอกว่าคุณเกิดที่ไหน location ก็จะหาก็ถือมา
ก็หาในกองเลย แบบตัวของพี่อยู่ที่แกลเลอรี่
galley
แกลเลอรี่ไม่ใช่แกลเลอรี่
galley
แกลเลอรี่ของผมอยู่ที่
ก็
chapel อะไรอย่างงี้ก็เอามาแปะแปะแปะเลย
ใช่ แปะเริ่มต้นแล้วก็ได้ของมาตามนั้น
ใช่ครับ
โอเค
ไหนวะนี่ครับ item
อ่าฮะแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายทีนึงคร่าวๆว่าทำอะไรได้บ้าง
อืม ก็
แล้วก็มีอะไรอีกต้อง set up อะไรไหมต้องมีเงินไหมต้องซื้ออะไรไหมไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ก็จะมี passenger
มี passenger
ที่แบบว่าเดินทางมากับเรา แต่ว่าเป็น
ใช่
no name ครับ
โอเค
ก็จะเป็น
ตัวนี้เป็นตัวแทนของว่ากลุ่มคนที่เดินทางเป็นผู้โดยสารนี้ได้แหละ
โอเค
เออ
ซึ่งมันจะมาเรื่อยๆแหละในระหว่างในนี้แต่ตอนนี้คือมันโผล่มาแค่2จุดบนดาดฟ้าอยู่
มี ใช่
เขากำหนดเลยใช่ไหมว่าต้องตรงนี้กับตรงนี้
เริ่มต้นแค่ตรงนี้
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จะมี Murloc ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ paint เอง
อ่า
ก็จะมีเขาเรียกอะไร Deep One ครับ
Deep One ตัว Deep One ก็
ดีวัน
อันนี้มาจากไหน
คือ ตัวกี้กี้ของเกมนี้
นี่หนุ่ม
กี้กี้มันจะมี2ตัวตรงนี้
อ่าฮะใช่
ตัวนี้2 ตัว
อันนี้คือตำแหน่งที่
Deep One
มันเรียกว่าอะไรบ้างนะ
Deep One
มาเธอร์กับฟาเธอร์
Mother Dagon
อ่า
นี่คือตำแหน่ง
นี่ Father Dagon กับ Mother อะไร
อันนี้คืออยู่ในเงา The Deep อยู่ใต้น้ำอยู่
The Deep อยู่
แบบ
ใต้น้ำ
ทะเลลึกใต้ลึกนะครับ
ลึกๆลึกๆใช่ครับ
โอเค
แต่บนบอร์ดอยู่ข้างบนนะแต่ไม่
ลึกๆแล้วมีอะไรมีพ่อกับแม่
เขาต้องทำบอร์ดเป็น 2-3 ชั้นไหมก็อยู่ข้างใต้ทีนี้
ครับ นั่น
พอเราแจกเสร็จแล้วเมื่อกี้เราแจก role ไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็สุ่ม role เลย
ก็เล่นตาม
ครับ
role ไปเลยครับ
ซึ่งถ้าเล่น5 คน
สมมุตินะสุ่มมาลองสุ่มมา
5คนก็ต้องมีไฮบริดเท่าไหร่ไฮบริด2
เนี่ย
แล้วก็ Human 8
ให้ผิด2เลยเหรอ5 คน
ไฮบริด 2ใช่
สองใบ
คืองี้เรามี
อ๋อ
คือเกมมันบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรือมันเดินทางถึง จำนวนหนึ่งเนี่ยเราจะได้แจกโลกอีกครั้งหนึ่ง6ใช่ไหมถ้าเลขถึง6ไปครึ่งหนึ่งเพราะเรา12ใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ อือฮึ
เราจะมีอยู่ทั้งหมด10ใบมี5คนเนาะคือจะน้อยต้องได้แน่ๆคนละ2ใบ
อืม อือฮึ
เราแจกรอบแรกก่อนนะครับแล้วพอถึง
ครึ่งเกม
ระหว่างทางก็แจกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ บางทีไฮบริดมันโผล่มาตั้งแต่แรก2เลยหรือบางทีก็โผล่มาแค่1หรืออาจจะไม่โผล่เลย
หรือบางทีไม่โผล่เลยคือตอน
อารมณ์แบบ
แล้วค่อย
แรกก็เป็นคนดีๆกันอยู่
ใช่ แล้วพอครึ่งหลังอาจจะแบบมีไฮบริดออกมา
C6 C6 นานกูเป็น
มีแบบ
ใช่
ปลาเลยดีกว่า
แล้ว
ใช่แบบอยู่ๆมีเงือกขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็ มีอะไรมาเข้าฝันว่าเฮ้ยมึงไม่ใช่คนว่ะ
ใช่ อ่า
ก็เราร้องจี้เลยนะฮะ
โอเค
อยู่ก็
เฮ้ยผมอันนี้มันเท่นะ mechanic นี้แบบว่ามันไม่ได้แบบว่าต้องร้ายตั้งแต่แรก
ใช่ใช่ครับ
คนในเรือก็ Finding Nemo
ใช่ครับคนในเรือก็จะต้องอาจจะต้องแบบเสาะหานิดนึงว่าคนไหนที่แบบ
หาปลา
ซึ่ง
ไว้ใจได้บ้าง
แจกเป็น
ก็คือแจกความไปแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวรอบสอนเราจะเปิดให้ดูเลย
ใช่ มันจะมี
อ่าฮะ
เราเปิดให้ดูเลยก็คือ
เดี๋ยวนะ
อย่างรอบแรกเนี่ยผมเป็นไฮบริด <laughs> ทำไมดวงมันเป็นไฮบริด ขอเปิดดูกันเลยแล้วกันจะได้สอนได้
อีแมน
ผมก็ไฮบริดอ้าว
ก็คืออย่างเงี้ยถ้าเริ่มเพิ่มมาปุ๊บแต่เราก็จะไม่รู้กันอยู่ดี
คือชัดเจนเลย เราก็ไม่รู้
ไม่รู้
เราก็แอบเนียนๆไปว่าเฮ้ยโอ้ช่วยได้บ้างไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้
แต่เราก็หากันไม่ได้ไม่มีการแบบหลับตาเปิดลืมตาว่าใครเป็นพวกใครไม่มีนะโอเค
ไม่มี แล้วก็ acting เนียนไปก่อนครับ
เราเริ่มต้นมาทำไงบ้างครับเริ่มจากใครใครเป็น first player
First player น่าจะเป็น กัปตันครับ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
กัปตัน
ไล่กัปตันนะครับ
กัปตันเป็น first player
กัปตันเป็น first player นะครับ ก็ turn เธอคือ
อ่า
turn หนึ่งอะตอนแรกคือเรา receiving skill ก็คือจั่ว skill ก่อน
ครับ
อันนี้จั่วเพิ่มจากที่เรามี stat ของเราอยู่แล้ว สมมติเนี่ยกัปตันมี
อือฮึ
will 3ไอ้ influence 3 will 2ผมก็จั่วก่อน influence 3
ก็คือตรวจจากตรงนี้ไปเลย
ใช่
ตามจำนวนที่ character ต้องการแล้ว
อ่า
ก็แต่ว่าต้องแจกก่อน
คือ
รอบที่5ใบใช่ครับ
ได้ป่ะ
มันจะมีแจกก่อนอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
อืมแต่ก็มาถึงตาเราเองก็จั่วเพิ่มอีก
ถึงแต่เราก็จ่วยตามนั้นครับ
ใช่ครับผม
มี hand limit ไหมการ์ดพวกนี้
ยังไม่เจอมีปะไม่มีนะ
ไม่มี
ถือไปเลยทั้งกอง
เหมือนมี
ครับ
แล้ว
ก็
เหมือน
ก็
ตอนคลิปลงก็ตัดคำถามนี้ไป
เออ แล้วก็อันนี้ผมจั่วแบบ
<laughs>
set up นะ แล้วก็จั่วอีกที
ถามเยอะซะด้วย
จำไม่ได้
คือมันไม่มี hand limit เพราะว่าเวลาลงเอ้ยมันต้องมีแหละ
ผมว่าเหมือนมีผมคิดว่าเหมือน
มี 10 ป่ะ มี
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 10
10
10ไปเหรอ
10
ใช่ใช่ก็คือ
แต่มันไม่เคยถึงอยู่แล้ว
ได้สองชุดใช่
10ก็น้อยอยู่นะ
อืม
ใช่
สำหรับ 6
นี่ไง all player discard down to the high limit นี่ไงเวลาจบ
อ๋อนี่ไงข้อสี่ข้อสี่เจอแล้วเจอแล้ว
ใช่
มี10ไหม
เหมือนมี
สิบสิบไป
10
เออ
10ใบ
จำได้
ไอ้ถือว่าเราถูกถือว่าเราถูก
มันไม่เคยถึงอยู่แล้ว
ไม่คือแบบทุกครั้ง
ยิงก่อนเคมตัวเองก่อนเครดิต
เพราะว่าทุกครั้งที่เล่นอ่ะ ไม่เคยถึง10อย่างน้อย
เออมันต้องใช้
อย่าง
เพราะสุดท้ายมัน
ออกไป
น้อยเลยนะ
ขาดแคลนมากใช่ครับ
อย่างมากสุดหนึ่ง <laughs> ที่ถือไว้ที่เหลือมันซบหมดแล้ว
อ่า
ใช่แล้ว
อันนี้สมมติตาพี่บาสเริ่มก่อนใช่ไหมเป้าหมายของพี่บาสคืออะไร
ก็ เป้าหมายของผมคือพาเรือไปสู่บอสตัน
เพราะว่าคุณเป็น human ด้วย
ใช่
อ่าแล้วอย่าง action ที่ทำได้คืออะไรบ้างครับมาถึงก็ receive skill แล้วอ่ามีอะไรบ้างอธิบายหน่อย
จะมี
Action นะครับ อย่างแรกก็จะมีmove to any ship space ก็คือแบบไปที่ไหนบนเรือก็ได้
โดดไปเลย
ใช่โดดไปเลยครับ
แล้วมันแบ่งเป็นห้อง
โดดไปเลย เหมือนแบบใน
ครับ
turn หนึ่งคนคุณวิ่งไปตรงจุดนั้น
space ก็คือตามกรอบได้เลยนี่คือ1
อืม
space ใช่ไหม
ใช่ครับ
อือฮึ
ก็เลือกเบอร์ที่คุณจะไป
ใช่ก็ได้
อือฮึมีข้อยกเว้นคือห้ามโดดไปที่
สอง
ก็จะมี
นอกเรือ
brig
ห้ามไป brig กับ sick bay
กับ sick bay
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นที่พิเศษ location พิเศษ
brig คือคุก
เบเกอร์คุก
sick ใช่ sick bay คือจุดคนตายนะคน
ป่วย คนที่เรา
เออเวลา
นอนคนป่วย
ตาย
โดนซัดล่วงก็คือ
จุด save จุด
บาดเจ็บ
จะมาโผล่ที่ sick bay โอเค
save
ใช่
อ่าฮะแล้วก็มีนอกจาก move แล้วมีการ attack
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมอันนี้ผมไล่ไปตามนี้เลยนะ
จัด
ใช่ครับ
ไล่ไปตามเพจ
ไปครับ
attack คือ
Attack ก็คือ
attack div 1
Attack div one
จะต้องมี character เราอยู่ในช่องเดียวกัน
งั้นผมลุยเลยงั้นผมลุยเลย Attack div one แป๊บนึงนะตัว
เดี๋ยวนะตัวอะไร
อันนี้ก็คือ
ผมอยู่นี่
มี2 action ใช่ไหม action แรกคือพี่บาสคือเดินออกมา
โม ครับ
อืม ผมเดินออกมาไป div one เนี่ยไปตรงสองเนี่ย
โอเค
แล้วก็ต่อย div one
ก็คือถ้ามือเปล่าก็คือทอยเต๋าเลย
มือเปล่า
แป๊บนึงนะเผื่อมันไม่ต้องใช้มือเปล่า
โดนไม่โดนก็คือนี่
<laughs>
demo ก็คือเราต้องเท่าไหร่วะโยน4ป่ะ ต้องเป็น
มือเปล่า
เพราะว่าปกติมันจะมีอาวุธอยู่ในการพวกนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ของผมอ่ะ มีสร้อยที่มี trumpet ก็คือแบบ
เอา template ฟาดเนี่ยนะ
ทำเป็ดเหรอ่ะ
ไม่ใช่ใช่มันคือโทรโข่งอะครับ แต่มันเขียนว่า speaking trumpet อะ
อ่าฮะ
rescue each other passenger in your space
โอ้โหความสามารถแม่ง
เอาไปช่วยคน
ความสามารถอะไรวะเนี่ย
ช่วยคนแหละ แต่ว่านั่นแหละอันนี้เราสอน
เออไปช่วยคน
attack นะเราต่อยโชว์ก่อน
ต่อยโชว์ต่อยโชว์
มันต้องต่อยเท่าไหร่นะ
เนี่ย
4 บวก
4 บวกวะ
ตอนนี้เท่ากับว่าเหลือ action เดียวใช่ป่ะเพราะว่าเรามี 2 action เดินหนึ่ง
ใช่เพราะเคลื่อนไปแล้วไง
ครับใช่
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
แล้วเวลาตีก็คือ
ก็เต๋านี่คือหน้า8 ต้องทอยให้ได้4ขึ้นไป
อ่าฮะ โอเค
เรียบร้อยครับ
ถอยได้สี่พอดี
แต่ว่าตัวนี้ก็ตายไปก็คือถึงสี่
ตายครับตายนะ
เอาออกไปเลยออกไปจากเกม
ก็อ อกจากบอร์ด
ใช่อันนี้ต่อยโง่ๆเดี๋ยวเคยดูว่าจะมีคนหนึ่งที่แบบยิงได้3-4ตัวเลย
ใช่
โอเค จบละแค่นี้แหละ
จบแล้วนี่คือ
จบแล้ว
attack
เราพี่คุณก็เล่นต่อ
แล้วก็ต้อง ไม่ผม
เราก็จะเล่นแบบนี้ครับ
ต้องจั่วอะไรสักอย่างวะ
แล้วก็ทีนี้ก็ทำการพอมันจบ turn เนี่ยจะ
จั่วมีใช่
อือฮึ
มี Mythos
ทั้
card
งวงก็จะเล่นแบบนี้ครับจนหมด
ใช่
อ่าฮะ
พอครบหนึ่งรอบครับแล้วก็จั่ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าจบของคน player
จบหนึ่งคนจั่วหนึ่งใบ
จบของคนก่อน จบของคนหนึ่งคนก่อน
AB each turn นะ
จบของคนอ่ะไล่มาที่ player card มันจะเป็นไมตอส
อ่าก็คือหนึ่งสองก็คือสองเราเลือกไปแล้วว่าเราจะเดินเราจะต่อยเราจะไป
พอจบจาครับปุ๊บ
rescue เพื่อน เราจะไป อะไรวะ enable trading of item ก็คือแลกของกับเพื่อน
และของเพื่อนนะ
ใช่ได้ของได้
แล้วก็มีการใช้ action ของตัวละครใช่ไหม
ใช่ครับ
reaction ของการ์ด
อ่าฮะ
reaction ของห้อง
หรือไม่ก็หาเปิดตัว
แล้วก็
traitor
เปิดเผยตัวก็ได้เปิดเผยตัวว่าเราเป็นตัวร้ายก็นับเป็นหนึ่ง
เปิดตัว ใช่
action เหมือนกัน
ใช่
เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บก็เราก็จะเปิดเนี่ย Mythos ใช่ไหม
ไมทอสใช่ครับเนี่ยครับไมทอสก็คือแบบเหตุการณ์นะเรา
ครับ
การนี่หนาๆนี่เปิดมา
พูดภาษา ใช่เปิดมาเสร็จ
ใช่
ปั๊บ
ปุ๊บก็อันนี้จะเป็น
คนที่ current player จะเป็นคนอ่านถูกไหม
อันเนี้ยใช่ครับผมอย่างเงี้ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าแรลลี่คูก็คือมันแบบเรียก
อือฮึ ขอดูนะ
ระดมพลเนาะ
อ่าฮะก็นี่เขาบอกว่า ก็คือตอนเนี้ย เขาเรียกว่าไงขวัญกำลังใจของคนบนเรือเนี่ยเริ่มตกต่ำแล้วเราก็เรียกมาเพื่อต้องการมา boost spirit กัน
ใช่
แล้วเขาก็จะ มีเครื่องหมายนี้หมายความว่าไงบ้างครับ13 แล้วก็
13ก็คือ skill check ครับผม
จำนวนครับ
อืม
skill check ก็คือการ์ดใช่ไหม
เลขคือ skill เราต้อง solve ให้ผ่านในเลขที่แบบว่ารวมๆกันตรงนี้ครับ
อืม ทุกคน
ทุกคนช่วยกัน
ลงมารวมกัน
ที่มี status
ด้วยสองไอคอนนั้น
ให้ สองอันนี้อันไหนก็ได้จะเป็นรูปจับมือ13เลยก็ได้หรือว่า
influence กับ blue ใช่ ใช่
combine กันให้ได้ 13
ผลรวมไม่ได้13ครับ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดอันนี้แต่ว่าไอ้ผลลัพธ์เนี่ยเราต้องบอกเพื่อนไหมหรือว่าเราไม่บอก
ปกติก็จะ
ไม่บอก เก็บไว้ก่อน
ถ้าตาม rule เนี่ยมันก็เปิดนะหมายถึงว่ามันไม่มี hidden อะไรทุกคนก็จะ
อ๋อ
อืม
รู้ครับ
ซึ่งถ้าเราผ่านเขาบอกว่าเราจะได้ gain one sanity ก็คือตรงเกรดตรงนั้นเพิ่มแต่ถ้าเราได้แค่10บวกเราก็จะเสีย1 sanity แต่ถ้าเรา fail เลยก็คือไม่ถึง10ด้วยซ้ำเนี่ยเสีย2 sanity แล้วก็มนุษย์ทุกคนต้อง discard 2 skill 2 skill card จากมือ
ครับ
ใช่
อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมแม็กถึงบอกว่ามันไม่เคยถึง10ใบเดี๋ยวปูนบอก <laughs> เพราะว่า
ก็
แล้วก็มันไม่เคยถึง10 ใบ
บางทีก็โดนทิ้งบางทีต้องอะไรเอง
แต่พวกเราที่พวกเราเล่นกันมาคือเราจะปิดผลลัพธ์ไว้แล้วเราจะดู
อ่า
เฮาส์รู
ฟังสถานการณ์เอาว่าแบบ
เพื่อความตื่นเต้น
เพื่อความมัน
อ่าน
ใช่
อ่านเอาอย่างเดียวแล้วตีความเอาว่าไป
ใช่แล้วตีความเอาว่าแบบมัน
อ่า
ไม่รู้ผลเนาะไม่รู้ผล
ผ่านเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี
แล้วก็อีกนิดนึงครับสำหรับ
ครับ
การโหวตเนี่ยครับ
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนตอนโหวตทุกคนก็จะคว่ำการ์ดมารวมกันใช่ไหมครับแล้วก็จะสับแล้วค่อยเปิด
อ่า
จังหวะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าไอคอนที่ไม่ได้ตรงตามเนี่ยก็คือเป็นค่าลบอะครับ
ใช่
หมายความว่าเขาติสอะเขาก็จะมี
อ๋อ
part มีส่วนสำคัญใน
ก็คือ
part เรา
ถ้าผมมีการ์ดเนี่ยแล้วผมคว่ำไปแล้วผมเปิดออกมามันเป็นรูปตา
ไม่ตรง
ก็ไม่ตรงก็ลบไปสี่
ไม่ตรงกับไอคอนก็จะเป็นผลลบ
ลบ ไปเลยสี่
อ่า เพื่อนบวกมาได้ถึง13แล้วผมลบ4เหลือ9
ใช่
เออ
แสดงว่าไม่ผ่าน
ใช่ถ้าอันนี้ก็
ใช่
ใช่แล้วทุก
ใช่
ซึ่ง
ครั้ง
มันสับอะเราไม่รู้ว่าใครยื่นมา
ต้องสับแบบไม่เห็นด้วยว่าใครเป็นคนแปะลงไป
แล้วก็เวลา skill check เราจะดึงการ์ด random มาสุ่มจากนั้นสองอันใช่ไหม
ในตรงนี้ Chaos
ตรงไหน
ดึงเนี่ยดึงจาก Chaos Deck เนี่ยมาสองอันก็คือ
อ๋อแล้ว Chaos Deck เมื่อกี้ตอนที่เรา set up เกมเนี่ยเราจะเอาไปอย่างละ2แล้วก็ไป shuffle ไปแล้วไปรอ
อย่างละสอง อย่างละ สุ่มๆเพื่อความ
ใช่
chaos ปั่นป่วนของสถานการณ์
อันนี้คือสุ่มว่าจะดีไม่ดีแต่อันนั้นอะกองนั้นคือชิบหายเลย
เพราะว่าอันนี้คือตัวแบบตัวสนุกของเกมเลยนะ
อันนี้คือ
ครับเป็น
ความสนุกของเกม
point หลักของเกม
แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรเนี่ยสองอันนี้คืออะไร
พอเรา resolve เสร็จปุ๊บข้างล่างก็ต้องบังคับ resolve ไอคอนข้างล่าง
เนี่ยครับ
อือ
ไอคอนข้างล่างจะมีเดินทางเนาะ
อันนี้
นี่เป็นนี้เป็นรูป
อ๋อ อาจจะมีอันนี้รูป Mark Dragon มั้ย
เป็น ไอคอนของ
แม่ปะ
แม่
Father Dragon
Father
Father จะเป็นตัวนี้
Father ก็จะ activate เนาะ
ก็ขึ้นมาตรงนี้
Father หุ่นจะ lean ๆหน่อย
นี่ครับ
ใช่
ครับตรงนี้ครับ Father
Father ก็ขึ้นมาตรงนี้
อันนั้นเราพูดถึงเรื่องอันนี้เลยไหม Father Mother เลยไหม
ใช่ Father เนี่ยถ้าเกิด Active นะจะ spawn 2 Deep 1ใน
ครับ
อือฮึ
deck ก่อน
ก็คือจะมาโผล่ตรงนี้
นี่ผมจะดีปุ๊บ
ใช่ใน Deep
อ่าฮะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดมี2แล้วแล้วเกิด spawn อีก2ครับสมมตินะ resolve เลยไหม
นี่ซบเลย
สมมติมีอยู่แล้วนั้นแล้ว resolve มาปุ๊บพอมาถึง4ปุ๊บเงื่อนไขก็คือว่า
คุณพ่อก็
คุณพ่อก็จะลากลูกๆไปเลย
เข้า ใช่เข้าไปเลย
อ๋อ
เข้าไปซึ่งจะทอยว่าทอยไหมว่า
เขาจะทอยว่าลงตรงไหน
สูงหรือต่ำ
สุด
สูงต่ำ
เนี่ย
ก็นี่ไงจะมีอันนี้
ก็หนึ่งสี่อยู่มุม
สาม
อัน
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่า
นี้ต่ำอันนี้สูง
ถึงสาม มันจะมาหน้าเรือก่อน
ก็คือ มันจะมาเป็นเลขคู่อย่างเงี้ยเหรอมันจะมาทีละสองเหรอสองสองก็รวมเป็นสี่
ครบสี่ถ้าครบสี่
ถ้าครบ4เมื่อไหร่
ครบสี่คือเขาบังคับลง
ด้วยเงื่อนไขใดก็แล้วแต่
ใช่มาทีละสอง
ครบสี่ปุ๊บทอยเต๋าแล้วก็มาโผล่
มันจะ resolve resolve ว่าอยู่
ใช่
แล้วมันขึ้นเรือหรือมันมาอยู่ตรงเนี้ย
มันจะอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า
ข้างหน้าก่อน
อ๋ออยู่ตรงในน้ำก่อน
ข้างหน้านะจะมีเลขเนี่ยว่าต้องทอยเต๋าว่าเราได้ตรงไหนก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะลอยคอรอคอย
ใช่
แบบโผล่แต่หัว
อ่าซุ่ม
อ่าโอเค
อันนี้คือ
มาแย้ม
อันนี้คือความสามารถของพ่อนะครับถ้าเกิดว่า
อ่า
พ่ออยู่คุณพ่อเนี่ยเขาอยู่ตรงไอเรือแล้วอ่ะเขาจะทำ damage เรือเอ้ยไม่เขาจะ spawn เขาจะโยนลูกเข้าเรือ
โยนลูก
อ๋อ <laughs> เนี่ยดูท่าได้เนี่ยดูท่ามือโยนลูกขึ้น
จับลูก
ส่วนของคุณแม่เนี่ย
คุณแม่ไหมคุณแม่
เขาจะ damage เขาจะทำเรือพังจุดที่ใกล้
นี่คุณ
อืม
ที่สุด
แม่
อือฮึ
สมมุติว่าเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงขอบเนี่ยเขาข้างหน้า
ครับใกล้สุดก็ตรงนี้
เรือเนี่ยพังเลย bridge พังเลย
ก็จะพัง
อ๋อ
ข้างหน้าเรือพัง
อ๋อแต่ว่าจะทำไม่ใช่ข้างนอกใช่ไหมทำในส่วนของเรือตรง
ใช่ครับ
ข้างในใช่ไหม
สิ่งที่พังได้คือโซนจะเป็นห้องเท่านั้นข้างนอกพังใช่
โซนตรงนี้โซนตรงนี้ที่พังได้
ใช่ครับ
ใช่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าพังครบ
พัง ก็จะกดจั่วการ์ด
กี่ส่วน
damage มาแล้วก็
ใช่
resolve ว่าเอ๊ะให้ทำอะไรบ้างนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ใช่
อ๋อนอกคือไม่ใช่แค่พังพังแล้วก็โดนเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่ครับ
อย่างเช่นใบนั้นคือเสียอาหารใช่ไหมผมเห็นแวบ
ส่วนใหญ่ ใบนี้บอกว่าเสียอาหารหนึ่ง then remove โอเคอันนี้ไม่อันนี้ถือว่าเบาอยู่
ๆอือฮึ
อันนี้ไม่คือ remove นะครับอันนี้ก็คือเสียอาหารก็ลดไป
อือฮึ
ใช่
ปุ๊บ
เหมือนพังบางทีมันเรือชำรุดแต่บางทีแบบเรือไม่ได้พังแต่ว่าแบบพวกทรัพยากรแบบตกหล่นอะไรพวกเนี้ย
อืม อ่าโอเค
จมน้ำไปอะไร
ครับ อันนี้คืออะไรระวัง ไหม
and structural damage
เนี่ยอย่างเงี้ย structure damage ก็คือนี่แหละนี่คือเรือพังที่จะเป็นเงื่อนไขให้เกมแพ้นะครับ
อืม
อืม
เป็น number อะไรก็ใกล้สุดก็น่าจะอันนี้เนาะ
อือฮึ
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วพังอีกพังอีกพังอีกไล่มาเรื่อยๆแพ้
อืม
เรือจมโอเค
ตามนั้น
นั่นก็คือตัวพ่อกับตัวแม่
อืม
แล้วมันมีที่แบบว่าเรือขยับแล้วมันขยับตามด้วยใช่ไหมผม
ใช่
มี
จำได้
ใช่พอน่ะเราจะ
ครับผมก็
resolve แต่ว่าก่อนหน้านั้นตะกี้เรา resolve ตัวไอคอนละ
เมื่อกี้อันนี้ก่อนสัญลักษณ์นี้ก่อน
ทีนี้มันจะมีอื่นๆ เช่น ให้แบบว่าให้ดิไอตัว this one ทำงาน หรือว่าเมื่อกี้พ่อแม่ไปแล้ว this one ทำงานก็อีกใบหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ก็คือมันจะตีคนที่อยู่ในที่เดียวกัน
อือฮึ
ใช่
หรือว่าถ้าไม่มีคนก็จะไปห้องที่ใกล้ที่สุดตาม
ตามลูกศร
ลูกศรเลขลูกศรประมาณนี้นี่เองครับ
อือฮึ
พอมันห้องว่างเนี้ยมันจะเริ่มทำลายห้องนี้เหมือนกัน ก็จะเปิด damage มาวาง
อ๋อไอ้พวกนี้มันร้ายนะ
แต่ถ้ามีคนก็ตีคนก่อน ตามนั้นนะครับ
อ่าฮะ แล้วถ้าเราเป็นไฮบริดมันตีเราไหม
ถ้าเราไม่ได้เปิดเผยอ่ะมันก็ตีเรา
ก็ยังตีอยู่
อ๋อ
ก็ต้องมีระบบเปิดเผยซึ่งเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
แต่เราเปิดเผยแล้วมันจะตีไหมอะไม่ตีเรา
ไม่ตีละ
ไม่
มันจะโผล่ก่อนละดูท่ามัน
รู้กันแล้ว
มันจะ
เห็นว่า <laughs> รู้ก่อน
เนี่ยดูท่า <laughs> โผล่ก่อนละ
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้คือเป็นของ this one ไปแล้ว อีกอันนึงจะเป็นเลือก track
ทีนี้มาตรงนี้ อันนี้มีเนี่ยรูปนี้จะเป็น
อือฮึ
track เรือ
ใช่ก็คือมีของ
อ่าฮะซึ่งมีแค่สองอันคือจะอ๋อมันคือเรือเหรอมันคือเรือหรือแคสใช่ไหม
อันนี้คือเรือนี่คือเรือนะครับ ส่วนอันนี้คือพลังเวทนี่เองนะครับ
ใช่
ซึ่ง
จะขยับทั้งคู่เลยปะ
ไม่
จะมีให้เลือกอย่างสองอันเนี้ยถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะบอกว่าให้เลือกให้รูปนี้นะ
แล้วใครเป็นคนเลือกอ่ะ
กัปตันครับ
กัปตัน
กัปตันครับ อย่างผมเนี่ย
แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่
อ๋อ
กัปตันหรือเปล่าวะกัปตันหรือ current player
กัปตันครับเนี่ยครับ
นี่ไงเดี๋ยวกัปตัน choose ครับ
อืม
กัปตันชูได้
คือถึงแม้ว่าไอ้การ์ดใบเนี้ยโซฟที่รอบพี่
ครับใช่
คนอื่น
กัปตันก็เป็นคนเลือกอยู่ดีเหรอ
เลือกว่าจะให้อะไรมันเดิน
อืมกัปตันนี่มีผลมากเลยนะ
คนขับ
อ่ะทีนี้
ครับ
เดินเรือเนี่ยเข้าใจละเดินเรือไปถึงก็คือต้องได้จั่วการ์ดเพิ่ม
แล้วตึ๊บหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่อง
แต่ว่าไอเนี้ยล่ะคือ
ครับ
เร็ว
อะไรครับ ritual เนี่ย
spell คือเรือเรามันตอนนี้โดนคำสาปอยู่ถูกไหม
ใช่
อือฮึ
ก็มันจะเป็นแบบเวทที่แบบว่าสาปเรือมีไว้ถ้าอะไรก็ตามถึงตรงเนี้ยไอ้เวทอ่ะมันจะ
อือฮึ
cast ก็คือมันจะไล่มีผลทันที
อ่าโอเค
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรอบๆเรือ ตรงไอ้ดาดฟ้าเรือทั้งหลายเนี่ย มันจะ
วงนอกนะ
เกิด damage เกิดขึ้น
วงนอก
ถ้าเป็น deep one deep one ก็ตาย ถ้าเป็นคน passenger passenger ก็ตาย
อืม
อืมอันนี้คือ
เวลาคนตายเนี่ย
ถ้านึกภาพก็คือแสงส่องลงมาหรือว่าพายุเข้า
อะไรสักอย่างไม่รู้
ใช่
กวาดไปหมดเลย
อะไร
พายุเข้ากว่าหมดเลย
อ่าโอเคแล้วไงนะอันนี้คนตกเหรอครับ
มันอาจจะ ก็คือแบบเมาเรือนะฮะไม่ใช่ ก็จะเปิดมาตามนี้เรียกแปลว่ารถ
เสียคนไป
อ๋อ
ก็เสียคนไป ครับ
คือไอเนี้ยก็ตกไอเนี้ยออกไปเลยออก
ใช่
ตาม
ไปจากไอนี้เลยไม่ได้ไปโผล่ที่ The Deep ด้วยไม่ตกน้ำออก
ใช่ใช่
แล้วก็
ไปเลย
รวมถึง player ด้วย
ใช่แล้วก็
เอาเหรอ
โดนสาบโดนความ damage ก็กระเด็น
ก็ไปเสีย
อ่า อ๋อกระเด็นเข้ามาในนี้พอดีเลย
ไปโดน ไม่ถึงมันล้มอยู่แล้วเพื่อนก็พากันลากเข้า
แล้ว
<laughs> อ่า
มา ก็ว่ากันไป
ไม่
โอเค
ใช่
อันนี้ไม่ถามกวนตีนนะแล้วถ้าเกิดล้มเนี่ยมันมานี่เองเลยหรือว่าเพื่อนต้องไปอันนี้ด้วยไหม
มานี่เอง มานี่เองมานี่เอง
ไปนั่นเอง
เพราะมันมี action แบบช่วยเพื่อนด้วยนี่
ช่วยเพื่อนต่อเมื่อ
Rescue a passenger in your space อ๋อคนละ
passenger passenger คือตรงนั้น
Adventure ก็คือที่สุ่มตะเกียบเลย
อืม โอเค
แล้วก็ถ้าไล่ spell ต้องไปเปิดอันนั้น
อ่าโอเค
เปิดหนังสือคำสาป
อ่าถึงไหนแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้พอพลิกปุ๊บถ้ามันเป็นรูปถ้ามันเป็นรูปคนก็คือรถแต่ถ้ามันเป็นรูปกากบาท
ที่จำได้ไม่ลด
ก็ไม่
ไม่มีไม่ลดอะไร
ก็ไม่เป็นไรเป็นคนไม่สำคัญ
อะไร
ไม่สำคัญปล่อย
เออประมาณ
คนไม่
ตายได้
นั้น
สำคัญหรือเปล่าวะ
คือต้องไม่เข้าตา
ซึ่งไอ้พวกเนี้ยที่เวลาดูเนี่ยมันจะมีทั้งหนึ่งคนสองคนก็มีอันนี้ก็จะซวยหน่อย
เนี่ย
ใช่ใช่
ถ้างี้ก็ยังโชคดี
แสดงว่าอันเนี้ยไม่ใช่คน
ไม่ใช่คน
<laughs> อ๋อมันมีแบบว่าปลอมมาด้วยนะ
ไม่รู้
มีอันนี้เพราะว่าผมเคยเลือกผิดผมจำได้เลยมีเด็กที่แบบไม่มี
I have no idea
มีเด็กตอนนั้นยังเล่นด้วยกันไงมีเด็กที่แบบว่าอยู่บนเรือ
document มีเด็กที่แบบ ใช่ ที่ไม่ได้ document อยู่บนเรือแล้วแบบ
เราจะช่วยเขาดีไหม
จะช่วยเขาดีไหมเราก็ช่วยเสร็จปุ๊บแม่งกลายเป็น
อ่ามี
Div One
เด็กดูเปียกๆกลิ่นเค็ม
อ่า
กัปตันแม่งโดนปาดคอ
คือใน story เขาจะเล่าให้ฟังว่าเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นถ้าอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
ๆอ่า อือฮึ โอเค อันนี้ก็คือ solve อันนี้หมดแล้วพอ solve เสร็จปุ๊บก็ทิ้งไปเลยกองทิ้งแล้วก็ไปที่พี่คุณต่อพี่คุณก็ทำเหมือนเดิมก็คือ
โลเหมือนเดิม
จั่วตรงนี้
เลือกอ๋อแต่นึงอันนี้คือต้องเลือก track เลยใช่ไหมต้อง
ใช่ครับก็กัปตันก็จะเลือกอันเนี้ย
ใช่
คนที่เป็นกัปตันนะคนที่เลือกได้ใบนี้มาเขาก็จะให้เลือกได้ว่าจะไปเส้นทางไหนแล้วก็
อ่าฮะ โอเค
จั่วขึ้นมาสองใบ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงว่าเลือก track นี่เลือก
อ๋อ
อ๋อเลือก
มัน
เรือ
track
แค่เดินไปยังไม่ถึง
อ๋อเลือก track ก็คือเดินใช่ไหม
track ครับใช่ก็คือเป็นรูปเรือ
พอถึงพี่คุณ
เนี่ยเขารูปเรือนี่
แล้วก็เลือกเรือ
ก็จะเหมือนเดิมนะก็คือ receive skill เขาทำ action 2 action แล้วก็
ครับ
solve ไอใบนี้
อืม
แล้วก็ ทุกคนพอจบรอบยังไงก็ต้อง discard ให้เหลือ10ใบในมือ
ครับผมใช่แล้ว
ทีนี้ก็จะวนไปจนครบรอบ แล้วก็มี
ก็ถึงคือจบตาผมก็ต้องจั่ว method card มาแก้สถานการณ์
อืม อืม
แม็กหรือปุ๊บต้องจั่วมาแก้สถานการณ์วนไปอย่างนี้
อืม
ซึ่งโอกาสที่จะแบบว่าเกิน
ใช่ครับ
limit เนี่ยยากมากเพราะทุก player รอบอะครับจะต้อง
อ่า
ไปเล่นกับ method
ต้องช่วยกันแก้สถานการณ์ method ไม่งั้นจะโดน
โอเค
ไม่งั้นอาจจะโดนเพ่งเล็งได้ว่าแบบเอ๊ะคน
punish
ใช่
นี้ดู
ไม่ช่วยกันเลย
no สน no care เกินไปนะ
ก็วนวนแค่นี้แล้วป่ะ
ถูกครับ
จนแบบว่าจบว่าใครชนะใครแพ้
แต่
ใช่
จะมีผลยังไง
แล้วก็จะมี twist นิดหน่อยตรงที่ว่าพอมันครึ่งทางเราจะจั่ว roll เพิ่ม
อ่า พอถึงปุ๊บถึงหกก็
ใช่
คราวนี้ก็จะมีการแจกเพิ่มที่เหลือ
แจกเพิ่ม
อันนี้มันมีเลขอะไรบ้างข้างในอ่ะ
โอเคส่วนใหญ่
สูงสุดสี่ป่ะ
2 ถึง 4 นะ
3 2 ถึง 4โดยเฉลี่ย
2 ถึง 4
นี่ครับ
แปลว่าเป็นไปได้ว่าแบบนานที่สุดกว่าจะถึงครึ่งเกมก็คือ2 2 2ก็คืออย่างน้อยเรือไปถึง3รอบ
ใช่
ใช่ไหมถ้ากัปตันแบบ
เย
กัปตันเลือกลงแต่2อ่ะ
ไม่รู้กัน
อะไรก็พูด
เดา
ก็เป็น
ยากครับ
ยากเดา
ไปได้ไง
ใช่
ยาก
เป็นไปได้
มันเป็นไปได้ที่จะนานที่สุดอย่างนั้นแต่ว่าจะเร็วๆก็ได้เลยบางทีถ้าเขาลงแบบ4
สี่สี่
4 4 4จริงๆ
มีโอกาส
ใช่
4 4 4ก็คือ12แล้วอ่ะมันก็จะถึงเร็วมาก
แต่สี่ก็ต้องดูว่าเราเสียอะไรไปบางทีเสียน้ำมัน
เพราะว่า
อ่า
แต่น้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย
ไอการพวกเนี้ยมันก็จะมีเทคด้วยครับมี
อืม
ability ของมันด้วยแบบ
มันจะเกิดเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แหละส่วนใหญ่
ใช่
อ่าโอเค
เอาจริงส่วนใหญ่เขาติดเขาก็ ลอยตัวนะ
อ่า
ครับ
<laughs> เป็นปัญหาของ human ที่แบบ
อันนี้บ้างดีกว่า
เอาตัวรอด
ตอน traitor ตอนที่แบบว่าเปิดเผยมาว่าเป็นไฮบริดสมมติว่า
ใช่ใช่ใช่ ทำไมต้องเปิดเผยใช่ไหม
มันดูแล้ว ผมบอกเลยก็ได้ว่าบางทีเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคนใกล้จะชนะแล้วเราควรจะเปิดเผยมันแล้วแต่เทคนิคด้วยแหละ
ครับ
ใช่ครับ
บางคนถ้าเปิดเผยตั้งแต่แรกเลยก็เล่นแบบเปิดเผยไปเลย
ครับ
ก็อาจจะชนะได้ใครจะไปรู้
ใช่ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถสีดำข้างบนเนี่ยอย่าง
ก็ไม่แน่
อืม
เช่นแบบของผมเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่โดนขังอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วเปิดเผยตัวเอง lose one sanity ก็คือถ้าเกิดตรงเนี้ยมันเหลือหนึ่งแล้วอ่ะผมคิดว่าโอเคได้เวลาเปิดเผยตัวเองแล้วเพื่อชนะเกมเปิดปุ๊บ
อืม เปิดปุ๊บแพ้เลย
แพ้เลยเพราะว่า
แพ้เลยเหลือศูนย์
คนแพ้เลย
ไม่มีใครใช่
ใช่
ครับทีนี้ระหว่างเกมเนี่ย
อ่า
เราเล่นไปเนี่ยอาจจะมีการเกิดการที่ว่าเฮ้ยสงสัยคนนี้ว่ะก็จะมีระบบปลิกที่แบบว่าเฮ้ยเราสามารถเข้าไปห้องเนี้ยขอโหวตทุกคนแบบลากไปนี้หน่อย
อือฮึ จับเขาไปขัง อ่า
นะฮะซึ่งแบบแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยไงเราแค่สงสัยเฉยอะไรเงี้ยทำให้เกมสนุกขึ้นซึ่งบางครั้งเนี่ย
แขวนจับแขวน
ไอคนที่เป็นอ่ะมันก็ปรับความคนอื่นได้ด้วย
อาจจะเนียนแบบจับแม่มดอีกที
อ่
ทำเป็น feel จับแม่มดเอ้ยคนนั้นคนนี้แต่เราอะเป็นอะไรอย่าง
ร้ายร้าย
เราก็ใส่ไฟใหญ่เลย
นี้
ใช่
โอเค คิดว่า
เกมนี้ดูเป็นคนดีมาก
โดย
ใส่กันนัว
รวมน่าจะเล่นได้แล้วล่ะถ้าดูคลิปนี้นะก็ที่เหลือก็น่าจะต้องไปอ่านเท็กซ์เอง
แต่ก็มี ability ห้องนิดหน่อยก็มันอยู่ใน player aid ใช่
นะครับ มันก็เขียนไปตรงนี้ไปแล้วอ่ะ
เพจเอจะมีอธิบายแต่ละห้องมาเลยทำอะไรได้บ้างเงื่อนไขเป็นยัง
player aid คือ ชัดมาก
ใช่
ไง
ใช่แล้ว
มีห้องมี item นะครับแล้วก็มี spell ของไอเนี่ยครับของคำสาปอยู่ ก็
อ๋ออีกการหนึ่งคือเนี่ยพอเราเปิดเผยว่าเราเป็นไฮบริดแล้วเราจะจั่วตรงนี้แทน
ต่อไปจะเป็นโจทย์ใบ
ใช่
เราจะไม่ต้องจั่วนี่เราจะจั่วนี่แทน
โยนเลยก็ได้ก็คือเป็นใบ
มันจะเป็นการ์ดแบบแกล้งๆหน่อย
สีดำ ก็
แกล้งๆแล้วก็เรียกพวก
ability ก็จะแบบว่าเป็น
คนที่เปิดเผยเนี่ยจะเข้าไปทำ
พ่อแม่อะไรเงี้ย
ability ในห้องไม่ได้แล้ว
แต่จะเล่นอันนี้แทน
จะเล่นใบนี้แทนถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ
โอเค ก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาช่วยสอนนะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ
เดี๋ยวตอบให้
ก็เดี๋ยวพี่บาสกับพี่คุณตอบให้
ที่หลัง ต้องบาสจะตอบให้นะครับ
โอเคไปละทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ